สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ ยี่สิบ อันดับเกมเอาชีวิตรอดบนมือถือเล่นกับเพื่อนได้ภาพสวยและดีที่สุดครับผม ซึ่งมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากเล่นเกมเอาชีวิตรอดแต่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีอะไรเงี้ยก็เลยทำคลิปนี้ไว้ให้ครับผม ต้องบอกกันนะว่าเกมในคลิปนี้มีคุณภาพมากๆเลยนะ คือตั้งใจเลือกให้เพื่อนๆเลย เพราะงั้นถ้ากำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดเอาเล่นกับเพื่อนก็สามารถดูคลิปนี้ได้ครับผมจะมีลิงก์ดาวน์โหลดให้ใต้คลิปด้วยนะ เพราะงั้นเนี่ยส่วนเพื่อนๆจะกดไลค์คลิปนี้หรือว่ากดติดตามช่องนี้หรือไม่ก็ใจเย็นก่อนครับผมดูคลิปนี้กันก่อนแล้วค่อยกลับมากดทีหลังก็ยังได้นะเพราะงั้นเนี่ยมาดูเกมกันดีกว่าครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ ยี่สิบ Lego Cube ครับผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งเพื่อนๆเข้ามาในเกมคือเพื่อนๆสามารถหาของสร้างบ้านครับของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์ของเกมเอาชีวิตรอดแล้วครับผม ที่สำคัญคือเกมนี่ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆอีกด้วย อย่างที่บอกเกมนี่คือเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ คือเพื่อนๆสามารถหาของหรือว่าสร้างเป็นบ้านของเพื่อนๆได้ หรือว่าสร้างโลกของเพื่อนๆได้ในเกมนี้ คือต้องบอกกันว่าเกมนี่คือเพื่อนๆสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ของต่างๆ คือได้เยอะมากๆครับผม คือถ้าเราสร้างโลกของเราในเกมแล้วเนี่ยคือเรายังสามารถให้คนอื่นมาเยี่ยมชมโลกของเราได้ด้วยครับผม หรือเราเองก็สามารถไปเยี่ยมชมโลกของเพื่อนของเราได้ด้วยนะโคตรเจ๋งแล้วครับผมเพราะงั้นเนี่ยสำหรับใครอยากได้เกมแนวชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่ สิบเก้า Terraria ครับผมนี่เป็นเกมในตำนานสุดคลาสสิกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ แน่นอนว่านี่เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่นเลย ถึงแม้จะเป็นเกมออฟไลน์ก็ตามแต่เรายังสามารถแลนเล่นกับเพื่อนได้ครับผมก็เจ๋งเลยนะ เพราะงั้นสำหรับใครที่อยากเล่นเกมที่เราสามารถแลนกับเพื่อนได้ก็ลองดูเกมนี้ได้ นี่เป็นเกมแนวชีวิตรอดครับผมที่สำคัญต้องบอกว่าเกมนี้เราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆผจญภัยในโลกกว้างเกมนี้ได้นะโคตรเจ๋งแล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากๆครับผมในเกมนี้มีทั้งมิตรและก็ศัตรูนะเราก็ต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้ครับผมอย่างที่บอกเกมนี้จะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆนะเพราะงั้นสำหรับใครอยากเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็มันมากๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นมากๆเลยนะถึงแม้จะเป็นเกมออฟไลน์แต่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมต้องเสียเงินในการซื้อนะ เกมอันดับที่ สิบแปด Badlanders นี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่ต้องเป็นเกมมาใหม่เท่านั้นเนี่ยคือลองดูเกมนี้ได้ครับผมนี่เป็นเกมที่รูปแบบการเล่นคือน่าสนใจมากๆนะ คือเราสามารถไปฟาร์มหาของในแบบนั้นได้ครับผมและเรายังสามารถเอาของที่ได้จากการฟาร์มมาเนี่ยไปใช้ในแมตช์ต่อไปได้ด้วยโคตรเจ๋งแล้วครับผม ซึ่งภายในเกมคือจะมีลูกเล่นเนี่ยเยอะมากๆที่สำคัญเนี่ยเกมนี้จะมีโหมดให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมอย่างที่บอกเกมก็คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ นี่คือเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผมภาพสวยมากๆเลยด้วย เพราะงั้นเนี่ยนี่เป็นเกมชีวิตรอดที่น่าเล่นมากๆนะฟาร์มหาของจากแบบนั้นแล้วก็เอาของที่ได้มาเนี่ยใช้ได้เรื่อยอะไรอย่างนี้เพราะงั้นสำหรับใครได้เกมมาชอบมาใหม่ก็ลองดูเกมนี้ได้นะเกมนี้ภาพสวยอลังการสร้างมากๆครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบเจ็ด The Ghost Co-op Survival Horror Game ครับผม มาแนวเกมเอาชีวิตรอดสไตล์สยองขวัญกันบ้างนะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้ก็ลองดูเกมนี้ได้นะ คือไม่จำเป็นต้องเปิดไมค์คุยกับเพื่อนก็ได้ คือเราสามารถไปจอยเล่นกับคนอื่นได้ครับผมคือจะมีเป็นห้องใช่ไหมคือเพื่อนๆสามารถไปเข้าร่วมเล่นกับคนอื่นได้ครับผม แล้วก็เราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนอื่นได้ด้วยโคตรเจ๋งเลยนะ คือเพื่อนๆสามารถหาเพื่อนในเกมนี้ก็ได้หลักๆของเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับคนอื่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ในเกมครับผมต้องบอกเลยว่าเกมนี่คือจะแบ่งเป็นสองฝ่ายคือฝ่าย Survival กับฝ่ายฆาตกรอะไรอย่างงี้ฝ่าย Ghost อะไรอย่างงี้นะสำหรับใครเล่นเป็น Survival ก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ แล้วก็แก้ไขปริศนาต่างๆอะไรอย่างงี้สำหรับใครเล่นเป็น Ghost ก็ต้องตามล่า Survival ครับผมโคตรเจ๋งนะเกมนี้เพราะงั้นเนี่ยลิงก์เราใต้คลิปแล้วก็ผมเป็นเกมฟรีด้วย เกมอันดับที่ สิบหก Minecraft ครับผมถ้าพูดถึงเกมเอาชีวิตรอดของเราเอาเกมเนี่ยมาบ้างนะ คือหลายๆคนอาจจะกำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดอย่างบ้าคลั่งครับผมอาจจะลืมเกมนี้ไปเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งนี่เป็นเกมตำนานสุดคลาสสิกครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยเกมนี้ดีอยู่แล้วใช่ไหมต้องบอกกันนะว่าถ้าอยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ หรือว่าเล่นกับคนอื่นในเกมได้เนี่ยคือนี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะคงไม่ต้องพูดถึงเกมนี้มากใช่ไหมเล่นคนเดียวก็ได้เกมนี้กำลังรอให้เพื่อนนะเข้าไปสร้างเรื่องราวใหม่ๆอยู่นะ เกมอันดับที่ สิบห้า Project Winter Mobile ได้เป็นเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่กำลังมาแรงในตอนนี้แล้วก็ผม ถ้าใครอยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่คนเล่นเยอะๆก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งต้องบอกกันว่าเกมนี่คือระบบการเล่นที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเดิมทีเราต้องเอาชีวิตรอดอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องเอาชีวิตรอดจากฆาตกรด้วยเป็นไงโคตรเจ๋งนะครับผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมีผู้เล่นเนี่ยแปดคนนะ คือ หก คนเนี่ยเป็น Survival ส่วนอีก สอง คนคือจะเป็นฆาตกรครับผม คนจะเล่นเป็นเอาชีวิตรอดก็ต้องทำทุกวิถีทาง การซ่อมแซมทุกสิ่งของต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถติดต่อเฮลิคอปเตอร์เพื่อจะมารับเราได้ ส่วนคนจะเล่นเป็นฆาตกร สอง คนก็คือต้องทำลายและก็ขัดขวางผู้เอาชีวิตรอดนั่นเองครับผม เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เกมเอาชีวิตรอดก็ลองดูเกมนี้ได้นะ เราต้องเอาชีวิตรอดจากความหนาวแล้วก็เอาชีวิตรอดจากฆาตกรด้วยเกมนี้น่าสนใจมากครับผม เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเล่นกับเพื่อนได้ครับผม เกมอันดับที่ สิบสี่ Apex Legends Mobile ครับผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดอีกเกมที่น่าสนใจมากๆนะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เราต้องเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนั่นเองครับผมและเราจะชนะนั่นเอง เป็นเกมใน Battle Royale ซึ่งเดิมทีเนี่ยเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อน แต่ว่าตอนนี้เปิดอย่างเป็นทางการและบนมือถือครับผมเพราะงั้นเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ข่าวหรือว่ายังไม่ได้ลองเล่นก็สามารถเล่นได้แล้วนะตอนนี้ลิงก์ใต้คลิปเลยถ้า Android ก็ iOS ครับผมซึ่งเกมเป็นเกมแนว Battle Royale คือจะมีตัวละครหลากหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ครับผม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill เฉพาะด้วยนะ จะมีความสามารถเฉพาะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเกมนี้ ใครที่มีเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนมาเล่นกันได้ครับผมเกมน่าสนใจมากเลย มีตัวละครเนี่ยเยอะมากๆครับผมที่สำคัญเนี่ยเกมนี้ภาพสวยและการสร้างมากๆครับผมแถมระบบครบเครื่องนี้ด้วย ถ้าใครได้เกมแนวชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายหรือว่าจะได้เกมแนว Battle Royale ก็ลองดูเกมนี้ได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ สิบสาม Omega Legends ถ้าใครชอบเล่นเกมใน Battle Royale ในนี่แล้วก็ผม ต้องบอกกันนะว่านี่เป็นเกมใน Battle Royale แนวไซไฟอะไรอย่างเงี้ยในเกมจะเป็นเกมในยุคอนาคตครับผม คือในเกมเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้ มีตัวละครหลากหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆครับผม ทั้ง skin อาวุธปืนเนี่ยคือมาเต็มมากๆนะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill แล้วก็ความสามารถเฉพาะด้วยครับผมมีตัวละครเนี่ยเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆนะ คือ map เนี่ยใหญ่มากๆครับผมที่สำคัญในเกมนี้ ภาพสวยและการสร้างมากๆครับผม ถ้าใครชอบเล่นเกม Battle Royale เนี่ยนี่แล้วก็ผมได้เป็นเกมที่ครบเครื่องมากๆนะมีระบบครบเครื่องมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเลือกเล่นมากๆครับผม ภาพก็สวยด้วย เกมอันดับที่ สิบสอง Dead by Daylight Mobile ครับผมสำหรับใครชอบเล่นเกมมาสยองขวัญเล่นกับเพื่อนเนี่ยคือลองดูเกมไม่ได้ต้องบอกกันว่าหลายๆคนรอคอยเกมเนี่ยมานานมากใช่ไหมต้องไปโหลดจากในเว็บนู้นต้องไปโหลดจากในเว็บนี้ แต่ว่าต้องบอกกันว่าตอนนี้ มาใน Play Store ไทยแล้วก็ผมทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะ ถ้าชอบเกมนี้เพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับผมเล่นได้เลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เป็นเกมนักฆาตกรอะไรเงี้ยนะคือจะแบ่งเป็นสองฝ่ายครับผม จะมีฝ่าย Survival กับฝ่าย Hunter อะไรเงี้ยสำหรับใครจะเล่นเป็นฆาตกร คือฆาตกรคือ Hunter ครับผมเราก็ต้องไล่ล่า Survival อะไรอย่างงี้ แต่สำหรับใครเล่นเป็น Survival ก็ต้องทำทุกทางเพื่อที่ทำให้ตัวเราแล้วก็เพื่อนเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้ครับผมแล้วก็ช่วยเพื่อนอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครสนใจแล้วลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะไม่ควรพลาดเลยครับผม เกมอันดับที่ สิบเอ็ด The Having Star ครับผมสำหรับใครชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดภาพสวยเนี่ย นี่เลยนี่เป็นเกมอีกเกมที่มาใหม่ร้อนแรงในขนาดนี้นะ ซึ่งในเกมคือเราต้องไปเอาชีวิตรอดในเมืองร้างอย่างนั้นครับผมก็จะมี map ในใหญ่มากๆครับผมเพื่อสามารถเอาชีวิตรอดได้เต็มที่นะนะแน่นอนเราสามารถหาของตามเมืองร้างต่างๆ แล้วก็เอามาสร้างบ้านครับของต่างๆกันได้หมดแล้วครับผม ที่สำคัญในเกมนี้ความจำเนี่ยอยู่ระดับกลางๆนะคือไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถึงสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ครับผม ในเกมคือภาพสวยมากที่สำคัญเนี่ยคือระบบครบเครื่องมากๆนะ ก็จะมีค่าต่างๆของร่างกายบอกด้วยครับผมถ้าใครแบบกำลังหิวหรือว่ากำลังกระหายน้ำอะไรคือจะมีบอกมานะครับผมถ้าใครชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดแบบออนไลน์เต็มรูปแบบเนี่ยคือลองดูเกมได้ครับผมเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะ ไม่ควรพลาดเลยครับผมในเกมภาพสวยมากด้วย เราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราทำได้เลยในเกมนี้ มีหลากหลายอย่างให้เราทำมากๆครับผม ไม่ควรพลาดเลยลิงก์โหลดใต้คลิปครับผม เกมอันดับที่ สิบครับผม Crysis X Last Survival Game ซึ่งอันดับที่ผ่านมาก็คือแนะนำเกมสำหรับคนที่ใช้มือถือสเปคน้อยๆหรือว่าสเปคกลางไปบ้างแล้วนะ แต่อันดับนี้คือไม่แนะนำเกมสำหรับคนที่ใช้มือถือสเปคเทพบ้างครับผม <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงอะไรอย่างงี้ ซึ่งใครที่ต้องการเกมแนวกราฟิกหนักจัดจ้านภาพสวยมากๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม ในเกมเรื่องระบบเนี่ยคือครบเครื่องมากอยู่แล้ว เราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆ คือตามแบบตามสไตล์เกมมันรอดแล้วครับผม ที่สำคัญคือ map ใหญ่มากๆระบบการสร้างของเกมนี่คือโคตรเทพแล้วครับผม เกมเนี่ยอลังการการสร้างมากๆนะเกมนี้ต้องใช้เน็ตครับผม แต่ว่านอกจากเราต้องระวังเรื่องผีดิบซอมบี้แล้วเนี่ยเราต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะ <laughs> วันถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ เก้า ครับผม Path of Titan ซึ่งถ้าใครได้เบื่อเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมาลองเป็นไดโนเสาร์ในเกมนี้ครับผม <laughs> ซึ่งในเกมนี้อย่างที่บอกนะถ้าใครได้ไม่อยากเป็นมนุษย์แล้วมาลองสวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์ในเกมนี้ได้ เพราะว่าในเกมนี้เพื่อนๆจะได้สำรวจในโลกกว้างครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่าในในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยไดโนเสาร์ใช้ชีวิตกันอยู่เป็นยังไงบ้างเนี่ยมาลองดูในเกมนี้ได้ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนะก็เลยถ้าเข้าไปในเกมเราต้องสวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์ครับผมเราต้องออกล่าคนอื่นหรือว่าโดนล่าหรือเปล่าเราต้องรอดูกันอีกที แต่ว่าในเกมนี้คือภาพสวยมากๆครับผมเป็นเกมที่เราต้องใช้เน็ตในการเล่นนะคือ map นี่ใหญ่มากๆครับผม ถ้าเราอยากรู้ว่าไดโนเสาร์เนี่ยใช้ชีวิตกันอยู่เป็นยังไงบ้างเนี่ยลองดูเกมนี้ได้บอกได้ว่าเกมนี้กราฟิกเนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆแต่ว่ามือถือสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ครับผม map ใหญ่มากๆนะภาพสวยด้วยสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยลิงก์ใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ แปด Ark Survival Evolved ถ้าพูดถึงเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยไม่พูดถึงเกมนี้ไม่ได้ครับผมเพราะนี่คือเกมในตำนานเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่ามาลงมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าหลายๆคนอยากเล่นเกมนี้นะแต่ว่าเขาไม่เข้าเล่นเพราะว่าต้องใช้มือถือที่มีสเปคระดับเทพมากๆครับผมเพราะว่าถ้าใช้มือถือสเปคน้อยๆหรือว่าสเปคกลางๆเนี่ยอาจจะ lag หรือว่าจอดำหรือกระตุกแทบจะเล่นไม่ได้นะเพราะงั้นถ้าจะเล่นเกมเทพๆก็เตรียมถือที่มีสเปคระดับเทพเลยนะครับผมเราเข้าไปในเกมเราจะได้สำรวจโลกใบใหม่ในยุคเก่านะก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่เยอะมากมายเลยทั้งไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่อีกเพียบในเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเราสามารถสร้างห้องหรือว่าจอยห้องเล่นกับเพื่อนได้มันเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะสร้างบ้านครับของได้ตามแบบตามสไตล์ของเพื่อนแล้วครับผมเกมนี้มันมากๆสนุกมากๆนะเป็นเกมฟรีด้วยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ เจ็ด Life After ครับผมต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีคู่แข่งเยอะมากๆ <laughs> แต่ว่าคู่แข่งของเกมนี้อาจจะยังไม่มาครับผมก็เลยต้องพูดถึงเกมนี้ก่อนเรายังไม่รู้ว่าถ้าเกมคู่แข่งของเกมนี้มาเนี่ยจะสู้เกมนี้ได้หรือเปล่าเราจะนำเกมนี้นะเราต้องรอลุ้นกันอีกทีครับผมแต่ว่าตอนนี้นี่เป็นเกมที่ดีที่สุดเกมนึงเลยก็ว่าได้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเป็นเกมที่มีระบบในเรื่องด้วยในเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับผมคือเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆ ได้หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลย เราสามารถสร้างกิลด์แล้วก็ไปต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันก็ยังได้นะ มียานพาหนะเยอะมากมายเลย ที่สำคัญเนี่ย Open World ด้วย บอกได้ว่ากราฟิกหนักมากๆ ภาพสวยมากๆและระบบครบเครื่องอีกด้วย คือเราสามารถอย่างที่บอกสามารถสร้างกิลด์แล้วก็ไปตะลุยกับคนอื่นได้ ต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันก็ยังได้ครับผม ที่สำคัญแต่ซอมบี้ของเกมนี่คือดุมากๆนะ เพราะงั้นถ้าใครต้องการเกมชอบแต่มันสมจริงขึ้นมาหน่อยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นนะที่สำคัญเนี่ยต้องเตรียมถือจะมีสเปคระดับหนึ่งด้วย ความจำก็เยอะพอสมควรในเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วผมไม่ควรพลาดเลยมันเป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้หรือว่าสามารถเล่นคนอื่นในเกมได้เหมือนกันนะสำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยไม่ควรพลาดเป็นเกมฟรีน่าสนใจมากๆนะ เกมอันดับที่ หก Project Arrival เกมเอาชีวิตรอดในยุคอนาคตครับผม ถ้าใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่มันยุคใหม่แล้วก็เป็นเกมใหม่ด้วยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ ถ้าเข้าไปในเกมเพื่อนๆจะได้ไปสำรวจกับโลกใบใหม่ครับผมโลกในยุคอนาคตนะก็จะมีพวกหุ่นยนต์ เอ ไอ ต่างๆหรือว่าสิ่งมีชีวิตล้ำยุคต่างๆ ก็อยู่ในเกมนี้ครับผมเพื่อนๆต้องไปเอาชีวิตรอดในยุคนั้นให้ได้นะก็คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เกมนี้ที่สำคัญเนี่ยกราฟิกนะคือกระหึ่มมากๆครับผมเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆ คือได้หมดเลยเกมนี้ ถ้าใครสนใจเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ในยุคอนาคตเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์ใต้คลิปเลย Project Arrival มาต่อที่เกมอันดับที่ ห้าครับผม Last Island of Survival บอกเลยว่าเกมนี้ถ้าใครได้บอกว่าเนี่ยมีมือถือสเปคกลางๆก็พอแล้วอยากได้เกมสำหรับมือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมซึ่งเกมด้วยความจำเยอะก็จริงแต่ว่ามือถือสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้นะหลายๆคนบ่นว่าเนี่ยเล่นเกมไม่ทีไรเนี่ยหัวร้อนทุกที <laughs> จะเป็นยังไงก็ลองไปเล่นดูครับผมเกมที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคือเราสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ของตามแบบตามสไตล์ของเกมชอบได้เลย นอกจากเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้แล้วเนี่ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นด้วยกันนะที่แสบกว่านั้นก็คือผู้เล่นด้วยกันเนี่ยนะครับผมส่วนจะแสบขนาดไหนก็เพื่อนๆลองไปเล่นดูกับผมเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆ ได้ตามแบบตามสไตล์ของเพื่อนได้เลยนะเล่นกับเพื่อนได้เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบเลยสำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปครับผม เกมอันดับที่ สี่ Lost in Blue เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผมความจำแบบ สี่ร้อย กว่า เอ็ม บี นะ ซึ่งเดิมทีเกมนั้นเป็นเกมแนวที่มีในเรื่องด้วย เราเครื่องบินตกครับผมแล้วก็เราติดอยู่ในเกาะหนึ่งนะเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ซึ่งภายในเกมก็คือต้องบอกกันว่าภาพสวยมากเป็นเกมในภาพมุมสูงด้วย ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดที่ความจำน้อย แต่ว่าคุณภาพกราฟิกมาเต็มหรือว่าภาพสวยมากๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้แต่อย่างที่บอกครับผมมันเป็นเกมในภาพมุมสูงนะ แต่ว่าแต่มันจะเป็นเกมภาพในมุมสูง แต่ว่าคุณภาพกราฟิกที่ได้มาเนี่ยคือไม่ธรรมดาทีเดียวครับผมเราสามารถหาของแล้วก็สามารถสร้างบ้านตามแบบตามสไตล์ของเพื่อนได้เลยครับผมเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงปีศาจซอมบี้ด้วยนะ นอกจากเอาชีวิตรอดจากฝูงปีศาจซอมบี้แล้วเนี่ยมีระบบ พี วี อี หรือว่า พี วี พี ด้วยเป็นไงเกมนี้โคตรเจ๋งเลย เราสามารถหาของนะว่าสำรวจเกาะได้ แล้วก็เอามาสร้างเป็นแคมป์ของเราหรือว่าเป็นที่ป้องกันของเราได้นะ เพื่อนๆจะสร้างอะไรไงก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วก็ผมอย่างที่บอกเกมนี้มีระบบ พี วี อี หรือว่า พี วี พี ด้วยโคตรเจ๋งสำหรับใครสนใจเกมเอาชีวิตรอดที่มือถือสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ แต่ว่าภาพสวยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่โหลดฟรีด้วย เกมอันดับที่ สาม Our Planet Mobile สำหรับใครชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยนี่แล้วก็ผมต้องบอกกันว่านี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดฟอร์มยักษ์เลยก็ว่าได้นะเพราะในเกมนี้ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆครับผม ที่เกมนี้น่าสนใจเพราะว่าเราต้องไปเอาชีวิตรอดในต่างดาวครับผม เราสามารถสร้างตัวละครของเราเองได้นะ มีตัวละครหลากหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกเล่นมากๆครับผม แต่ต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผม คือ map เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆนะ คือภาพสวยอลังการการสร้างมากอีกด้วย แต่ว่าความเจ๋งอีกอย่างก็คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมเอาชีวิตรอดกับเพื่อนเนี่ย นี่เลยเราต้องไปชีวิตรอดในต่างดาวอย่างที่บอกเราก็จะเจอพวกสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่หรือว่าต้องไปสำรวจในพื้นที่ต่างๆครับผมคือระบบการขับเคลื่อนคือ smooth มากๆนะลูกเล่นของเกมนี่คือเยอะมากๆครับผมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ เราก็ต้องตามหาของเพื่อสร้างบ้าน craft ของอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ เพื่อทำให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้ใช่ไหมเกมนี้จะเหมาะคนที่ชอบเล่นเกมสำรวจอะไรเงี้ยเพราะเราสามารถสำรวจพื้นที่ได้หลากหลายอย่างเลยนะทั้งใต้น้ำหรือว่าพื้นที่แปลกใหม่ในเกมนี่เต็มไปหมดแล้วครับผมแล้วก็พบเจอกับสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่อะไรอย่างงี้ลิงก์ใต้คลิปเลย เกมอันดับที่สองรองซูเปอร์แชมป์ของเราก็ผม Undawn บอกเลยว่าเกมนี้นี่อาจจะเป็นคู่แข่งของ Life After เลยก็ว่าได้นะ ต้องบอกกันว่านี่คือเกมออนไลน์เต็มรูปแบบครับผมถ้าเพื่อนๆอยากได้เกมที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ถ้าชอบเล่นเกมแนวที่ภาพสวยแล้วก็มีเนื้อเรื่องด้วยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงฟิลิปซอมบี้อยู่แล้วแต่ว่าเกมนี้เพื่อนต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะเพราะว่ามันจะมีผู้เล่นคนอื่นๆที่ไม่ชอบเราอาจจะฆ่าเราก็ได้ใครที่ชอบเล่นเกมแนวที่มันผจญภัยหน่อยๆเนี่ยมีเรื่องหนักๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม Undawn เนี่ยคือมีข่าวมาสักพักแล้วนะแต่ว่าถ้ามาบนมือถือเมื่อไหร่ Garena น่าจะรับทำเกมนี้น่าจะอยู่ในค่ายของ Garena แหละสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมติดตามครับผมถ้าตัวเต็มมาเมื่อไหร่จะรีบอัปเดตข่าวให้ทันทีเลยนะเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดดูลิงก์ใต้คลิปได้ครับผมเพื่อนๆสามารถกดลิงก์นั้นได้เลย มาถึงเกมอันดับที่หนึ่งซูเปอร์แชมป์ของเราก็ผม Project อี โอ อี บอกได้ว่าเกมนี้ถ้าเพื่อนๆกำลังหาเกมที่กราฟิกอลังการงานสร้างเอาให้แบบมือถือระเบิดไปเลยเนี่ย <laughs> เราเล่นนะคือเกมนี้แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้กราฟิกหนักมากๆครับผมถ้าใครที่ชอบในเกมเอาชีวิตรอดที่มันกราฟิกหนักๆมีระบบครบเครื่องเนี่ยลองดูเกมไปได้ที่เป็นเกมมาใหม่ที่ร้อนแรงมากๆในขณะนี้สำหรับใครที่เป็นสายเอาชีวิตรอดอยู่แล้วน่าจะสนใจเกมนี้นะเราสามารถไปเอาชีวิตรอดในยุคอนาคตครับผมก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆเยอะมากมายเลยเราต้องเอาผจญภัยแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ครับผมเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆขึ้นได้หมดเลยคือที่สำคัญในเกมนอกจากอสูรที่มันใหญ่โตแล้วนะจบบอสที่มันใหญ่โตแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะเพราะว่าจะมีผู้เล่นเนี่ยคอยทำร้ายเราตลอดเวลาเพื่อแย่งของเราอะไรอย่างนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่อยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์ใต้คลิปเลย Project อี โอ อี โอเคคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าอยากได้เกมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นบอกกันได้ครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาแล้วก็เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้มีเกมมาเล่นอีกเพียบเลยรอให้เพื่อนๆเข้าไปดูครับผมอย่างที่บอกไปในต้นคลิปว่าเพื่อนๆจะกดติดตามหรือไม่เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วครับผมแต่ว่าถ้าไม่อยากพลาดเกมเจ๋งๆแบบนี้ก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเราไว้ได้เวลามีเกมเทพๆมาเนี่ยเวลาเอามาลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้กดเข้ามาดูเป็นคนแรกได้ครับผมเพราะบางทีมันอาจจะไม่แจ้งเตือนอะไรอย่างงี้เวลากดติดตามกดกระดิ่งเราไว้เนี่ยจะได้ไม่พลาดกันครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันหน้าผมเชียวแค่มาแฟนบ๊ายบายดูคลิปต่อไปได้เลยมีเกมน่าเล่นอีกเพียบเลยครับผม
As you fade away. As you fade away.